สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ตอนนี้ชุติมาอยู่ที่ คลองหกนะคะ คลองหลวงจังหวัดปทุมธานีค่ะ พามาดูที่ดินแปลงสวย ติดถนนคอนกรีตเส้นนี้ค่ะ ถนนตรงนี้นะคะจะกว้างถึง แปด เมตรแบบกว้างๆเลยค่ะสำหรับที่ดินของเรานะคะจะห่างปากซอยนะประมาณ หกร้อยห้าสิบ เมตรค่ะ ที่ดินสวยแปลงนี้เป็นยังไงตามชุติมาไปชมเลยค่ะ ตามมานะคะที่ดินของเราเนี่ยอย่างที่บอกนะคะ อยู่ฝั่งนี้เลยค่ะ แปลงซ้ายมือของชุติมา แปลงนี้นะคะจะเนื้อที่ทั้งหมด สามร้อยสี่สิบ ตารางวาค่ะ สามร้อยสี่สิบ ตารางวาโอ้เกือบหนึ่งไร่นะคะ ขาดไปเล็กน้อยเท่านั้นสำหรับที่ดินตรงนี้นะคะ สาธารณูปโภคเนี่ยเราก็จะมีไฟฟ้านะคะ แล้วก็นี่ค่ะแนวประปาเนี่ยจะผ่านด้านหน้าแปลงนะคะ แนวประปาอยู่ตรงนี้ค่ะ ที่ดินแปลงนี้ถ้าลูกค้าซื้อไปแล้วนะคะ ต้องปรับถมนะราวๆหนึ่ง หนึ่งเมตรถึง หนึ่งเมตรครึ่งนะคะ เพื่อให้แบบ เสมอถนนแล้วก็อาจจะสูงกว่าถนนก็ได้นะคะ จะสวยพอดีเลยค่ะ ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินสร้างบ้านนะคะ อาศัยอยู่ใกล้ๆละแวกนี้นะคะ อยากได้พื้นที่เพิ่ม อยากสร้างครอบครัวที่เป็นครอบครัวขยายนะคะ หรือว่าอยากจะซื้อเก็บไว้เก็งกำไรนะในอนาคตนะคะ ซื้อเป็นมรดกให้ลูกหลานเนี่ย แปลงนี้เหมาะมากๆเลยค่ะ ท่านใดนะคะสนใจติดต่อหาชุติมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สอง สาม หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ สอง นะคะ จะโทรหรือว่าแอดไลน์มาก็ได้นะคะ ถ้าด่วนๆเลยก็กริ้งกลางโทรมาหากันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ชุติมาขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ